สวัสดีค่ะพบกับช่อง Myzapa by baiya นะคะ วันนี้ใบย่าจะมาทำน้ำพริกปลากระป๋องใส่มะเขือเทศนะคะ พริกแกงก็ใบย่าตำเก็บไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่เอาออกมาใช้แบบสะดวกนะคะ เราไม่ต้องเสียเวลาตำนะคะ แล้วก็เอาออกมาแล้วก็ทำได้เลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่พริกลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้มันกลิ่นฉุนๆก่อนนะคะ ใบย่าใส่มะเขือเทศ4ลูกใหญ่ๆนะคะใบย่าอยากให้ออกเปรี้ยวๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่มะนาวนะคะ ให้ความเปรี้ยวมาจากมะเขือเทศค่ะ4ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์นะคะ ใหญ่มากค่ะ เราก็มันหั่นซอยชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่เวลาเราใส่ในกระทะแล้วมันจะได้เปื่อยง่ายนะคะ จะได้สุกง่าย จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้เลยนะคะ เราไม่ต้องคนนานแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะออกมาจากมะเขือเทศนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่ากระทะมันจะไหม้นะคะ เพราะว่ามะเขือเทศก็หลายลูกเหมือนกัน น้ำน่าจะออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ คนเข้ากันเสร็จแล้วเราจะทำการปิดฝานะคะ ทิ้งไว้เลยค่ะ ว้าว ทิ้งไว้สักพักก็ มะเขือเทศก็เละแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็บี้ให้มาเละนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบชอบกินมะเขือเทศแบบชิ้นๆ ก็ไม่ต้องคนเยอะก็ได้นะคะ แต่สำหรับใบย่าชอบกินแบบเละๆให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราจะทำการปรุงนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงแล้วแต่คนจะถนัดใส่นะคะ ชอบใครชอบมันนะคะ ส่วนของใบย่าใส่แค่ รสดีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่า ปลากระป๋องมันก็กลมกล่อมอยู่แล้วนะคะ แล้วคนอื่นเขาจะใส่ซีอิ๊วก็ใส่ได้นะคะ แต่สำหรับใบย่าก็แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ผงชูรสก็ไม่ต้องแล้วค่ะ เพราะว่าใบย่าใส่รสดีแล้วนะคะ ทีนี้ใบย่าจะใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะคะ ใบย่าใส่แค่2กระป๋องพอค่ะ เพราะว่า แค่2กระป๋องก็เยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเรากินกันแค่2คนเองนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ แต่ในส่วนของเนื้อปลาใบย่าจะไม่บี้ให้มันเละนะคะใบย่าน่ะไม่ค่อยชอบกินเนื้อปลากระป๋องเท่าไหร่ชอบกินแต่น้ำนะคะใบย่าจะไม่บี้นะคะ เพราะว่าส่วนของปลาให้แฟนใบย่ากินนะคะ ส่วนของใบย่าก็กินแต่เครื่องพอค่ะ เพราะว่าโดยปกติใบย่าทำ เมนูปลากระป๋องหรือว่าน้ำพริกปลากระป๋องใบย่าจะไม่บี้เลยนะคะใบย่าจะใส่ไปตัวๆแบบนี้เลยค่ะ Baiya คนหนึ่งที่แบบแปลกประหลาดมากๆเลยนะคะ ชอบกินน้ำพริกปลากระป๋องนะคะ แต่ไม่ชอบกินเนื้อปลานะคะ ชอบกินแต่เครื่องนะคะ ทุกครั้งที่ baiya ทำก็จะทำแบบนี้ตลอดเลย อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำกินบ่อยมาก มากจนแบบ บ่อยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องหอมนะคะ พวกต้นหอมผักชีแล้วแต่ใครจะถนัดนะคะ แต่ส่วนของ baiya ใช้ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็ใบแมลักนะคะ เพราะว่า baiya ชอบกินใบแมลักมากๆเลยนะคะ baiya ก็ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มีใบผักชีฝรั่งด้วยนะคะ baiya เพิ่มใบผักชีฝรั่งค่ะ เพราะว่า baiya ใส่ลงไปมันก็หอมมากๆเลยนะคะ ก็เข้ากันได้ดีเหมือนกันค่ะ ก็ทุกอย่างก็ใส่ลงไปเลย แล้วแต่ใครชอบนะ ชอบใครชอบมานะคะ เพราะว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็เช่นกันนะคะ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่นกันค่ะ เพราะว่า baiya น่ะชอบกินเผ็ดนะคะ baiya ก็จะใส่เครื่องปรุงเครื่อง พริกอะไรพวกนั้นเยอะกว่าคนปกติกินนะคะ ใส่เครื่องหอมลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีของการทำน้ำพริกปลากระป๋องของคุณ baiya แล้วนะคะ รสชาตินั้นหรอแล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ baiya ก็ว่าโอเคนะ ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมรับประทานเลยค่ะ ทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมว่ามะเขือเทศหลายลูกนะคะ ประมาณ4ลูกนะคะ น้ำออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็นึกว่ามันจะข้นนะคะ แต่ที่ไหนได้ น้ำมะเขือเทศออกมาเยอะมากเลยค่ะ นี่หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ทานกับผักนะคะ มีถั่วฝักยาวค่ะ แล้วผักข้าวตอนะคะ หรือว่าก้านตอนะคะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ พริกหวาน แล้วก็ถั่วพลูร่วนนะคะ นี่ผักของเราก็จะประมาณนี้นะคะ กินกับน้ำพริกปลากระป๋องมะเขือเทศค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทานหลายๆคนจะได้อร่อยนะคะ ทานน้อยคนรู้สึกว่าไม่ค่อยอร่อยเลยอะค่ะ วันนี้กินแค่น้ำพริกอย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้แกงไม่ได้มี ของเสริมเลยนะคะ มีแค่น้ำพริกอย่างเดียวอย่างเดียวจริงๆเลยค่ะ แต่ก็มีผลไม้ที่อยู่ในตู้ที่ยังไม่ได้เอาออกมากินนะคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาผลไม้มาล้ำปากค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ